Codex Agent ช่วยพัฒนาซอฟต์แวร์อัจฉริยะจาก OpenAI Codex คือ Agent AI สำหรับนักพัฒนาที่ทำงานบนคลาวด์ช่วยเขียนโค้ดแก้บั๊ก ตอบคำถามเกี่ยวกับ Codebase และสร้าง Pull Request All in One และทำงานแบบขนานใน Sandbox Environment แยกกันอย่างปลอดภัย โดยโหลด Repository ของผู้ใช้งานไว้ล่วงหน้า ตอนนี้เปิดให้ใช้งานแล้วสำหรับผู้ใช้ ChatGPT Pro Enterprise และทีมส่วน Package Plus และ Edu จะตามมาเร็วๆนี้ ใช้งานยังไง Codex มาพร้อมใน Sandbox ของ ChatGPT พิมพ์คำสั่งแล้วกดโค้ดเพื่อให้เขียนโค้ดหรือสร้างฟีเจอร์ คลิก Ask เพื่อถามคำถามเกี่ยวกับ Codebase ทุกงานจะรันแยกกันใน Environment ที่โหลดโค้ดไว้แล้วพร้อมรัน test Linter หรือ Type Checker ได้ทันที ใช้เวลาทำงานราว หนึ่งถึงสามสิบ นาที ขึ้นอยู่กับความซับซ้อนและติดตามผลได้แบบเรียลไทม์ได้อะไรจาก Codex เมื่อทำงานเสร็จ Codex จะ commit การเปลี่ยนแปลงใน Environment พร้อมแสดง Terminal Logs และ Test Output อย่างชัดเจน คุณสามารถ หนึ่ง ตรวจสอบและรีวิวผลลัพธ์ สอง ขอให้แก้ไขเพิ่มเติม สาม เปิด Pull Request บน GitHub สี่ หรือดึงโค้ดกลับมาใช้ใน Local ก็ได้ Codex ยังปรับให้เข้ากับ Dev Environment จริงของคุณได้อีกด้วย ปลอดภัยแค่ไหน Codex ทำงานในคอนเทนเนอร์แยกบนคลาวด์โดยไม่มีการเข้าถึงอินเทอร์เน็ต และจำกัดการโต้ตอบเฉพาะกับโค้ดและ dependencies ที่กำหนดไว้เท่านั้น ทุกผลลัพธ์มาพร้อมหลักฐานชัดเจนทั้ง logs Test Results และ Citation เพื่อให้คุณตรวจสอบก่อนใช้งานจริงได้เต็มที่ บริษัทไหนใช้แล้วบ้าง Cisco ใช้สำรวจไอเดียใหม่ๆ ร่วมกับทีมวิศวกรรม Temperer ใช้เร่งการ debug และ Refactor Codebase ขนาดใหญ่ Superhuman ใช้กับงานเล็กๆ ซ้ำๆ เช่นเพิ่ม Test Coverage Kodiak ใช้ช่วยสร้าง Debugging Tool และปรับปรุงคุณภาพโค้ด นอกจากนี้ยังมี Codex ซี แอล ไอ ที่ใช้กับโมเดลขนาดเล็ก Codex Mini Latest เร็วกว่า ตอบโค้ดเรียลไทม์ได้ดี ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์ต่อ หนึ่ง ล้าน Input Tokens และ หก ดอลลาร์ต่อ หนึ่ง ล้าน Output Tokens พร้อมส่วนลด Prompt Caching เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่อยากตกข่าวไอทีเด็ดๆ กด Follow ไว้เลย เดี๋ยวเล่าให้ฟัง วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ